เราไม่ได้ไปส่งสินค้าไปส่งข้าวสารแล้วกลับเลยนี่ เราไปส่งเสร็จแล้วเราก็พูดคุยสิคะอาจจะพูดคุยเกี่ยวกับผลประโยชน์นะคะว่าผลประโยชน์ของเขานี่ณตอนนี้เนี่ยเขาได้ผลประโยชน์อย่างไร ในธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยในความรู้สึกธุรกิจเนี้ยเติบโตเร็วแล้วก็ค่าสมัครก็หนึ่งร้อยแปดสิบคนนี้ไปบอกคนนี้ไปบอกคนนี้บอกกันกระจายเร็วโตเร็วมากเลยอาจจะเป็นไปได้ที่เขาเองเขาบางทีเขาสมัครแล้วเขายังไม่รู้ผลประโยชน์ของเขาเลยด้วยซ้ำเขายังไม่รู้เลยว่าถ้าจะซื้อของตรงนี้แล้วมันจะได้อะไรมันมีส่วนลดมันมีสวัสดิการยังไงถ้าเป็นไปได้นะคะถ้าทุกท่านอยากจะเจริญเติบโตเนี่ยในความรู้สึกของดิฉันอยากจะบอกว่าลองเข้าไปพูดคุยกับเขาเถอะค่ะเพราะว่าสมาชิกหนึ่งคนที่อยู่ในองค์กรหรือในเครือข่ายท่านเนี่ยนั่นคือสมบัติที่ล้ำค่าของท่านให้ถือซะว่าเขาคือสมบัติที่มีมูลค่ามากของท่านท่านจะต้องดูแลแล้วก็รักษาเขาไว้อย่างนี้ดีไหมคะนะคะการจัดประชุมทำสม่ำเสมอค่ะคุยเรื่องแผนการตลาดคุยเรื่องสินค้ารวมคนไว้นะคะแล้วก็คุยช่วงนี้เนี่ยนะคะดิฉันเองเนี่ยก็จะแบ่งเวลาส่วนหนึ่งไปทำงานหรือขยายงานที่จังหวัดนครราชสีมานะคะที่บอกว่าหนีน้ำไปนั่นแหละค่ะตั้งแต่พฤศจิกาเดือนที่แล้วนะคะดิฉันเองก็จะไปบางทีอยู่ที่นู่นหนึ่งสัปดาห์แล้วก็จะกลับมาอยู่ลพบุรีสองสัปดาห์อะไรเงี้ยก็จะสลับกันไป ที่โคราชเนี่ยนะคะที่อำเภอพิมายเนี่ยเติบโตมากเลยเพราะว่าตรงนั้นเนี่ย มีคนที่ไม่รู้จักธุรกิจไม่รู้จักกิฟฟารีนเยอะ คนแถวอีสานเนี่ยนะคะบอกเลยว่าอีสานเนี่ยเป็นภาคใหญ่คนเยอะยอดดีนะคะ <laughs> ต้องบอกอย่างนี้เลยเวลาดิฉันไปเนี่ยก็จะไปจัดประชุมอย่างนี้แหละค่ะไปจัดประชุมกลุ่มย่อยนะคะคุณนิติศักดิ์ก็จะลงไปช่วยพูดแผนกันบ้างสาธิตสินค้ากันบ้างก็จะทำกันอย่างนี้สม่ำเสมอนะคะก็เลยทำไปตอนนี้พฤศจิกายนนี้ก็จะครบหนึ่งปีเต็มนะคะก็เลยส่งผลให้กับทีมงานตรงนี้เนี่ยนะคะอยู่ในตำแหน่งได้เป็นผู้แข่งขัน ไปแข่งขัน Mini Rally Reward ในตำแหน่ง Mercury เนี่ยได้รางวัล ห้าหมื่น ด้วยนะคะทั้งที่ตัวเขาเนี่ยเป็นโรคไตด้วยนะมีปัญหาสุขภาพด้วยนะนะคะแต่ว่าเครือข่ายเนี่ยเติบโตมากตอนนี้เนี่ยที่อยู่ที่อำเภอพิมายเนี่ยก็จะมีอยู่เกือบเกือบ สามถึงสี่ร้อย รหัสแล้วล่ะค่ะหนึ่งปีเห็นไหมคะว่าในค่ะ ในวิกฤตเนี่ยดิฉันเชื่อนะคะว่ามันมีโอกาสซ่อนอยู่เสมอนะคะในปัญหาจะต้องมีทางออกถ้าสมมุติท่านหาทางออกไม่เจอให้ท่านไปออกทางเข้าดีไหมคะนะคะย้อนกลับไปตรงนั้นแหละเดี๋ยวก็เจอทางออกเองนะคะเพราะว่าอย่างที่ อย่างตรงนี้เนี่ยนะคะตอนที่ที่ฉันหนีน้ำไปเนี่ยลพบุรีน้ำท่วมน้ำท่วมหนักเลยนะในเมืองด้วยนะนะคะบ้านดิฉันเองก็โดนแต่ว่าโดนเล็กน้อยนะคะชีวิตส่วนใหญ่ตอนน้ำท่วมก็จะไปอยู่ที่ศูนย์กิฟฟารีนเพราะว่าจะทำข้าวกล่องนะคะไปส่งคนน้ำท่วมนะคะสนุกสนานกันมากเลยนะคะแล้วเสร็จแล้วเนี่ยพี่สาวเนี่ยคืออยู่ที่กรุงเทพที่ดอนเมืองเนี่ยนะคะก็หนีน้ำไปเช่นเดียวกันหนีไปหนึ่งเดือนเต็มๆเพราะว่าเข้าบ้านไม่ได้ดิฉันก็ไปหานะคะไปหาพี่สาวที่โคราชนี่แหละเพราะว่าคนเนี้ยนะคะทีมงานของดิฉันเนี่ยเป็นหลานของพี่เขยว่าอย่างนั้นเถอะดิฉันก็เลยไปอยู่แล้วก็ไปคุยกับเขาจนเขาเข้าใจ เข้าใจว่าจริงๆแล้วธุรกิจเครือข่ายเนี่ยเป็นยังไงการสร้างเครือข่ายเป็นยังไงนะคะตอนนี้ดิฉันเองเนี่ยก็ได้สอนนะคะได้คุยได้ถ่ายทอดความรู้ความรู้ตรงนี้ซึ่งจริงๆแล้วเนี่ยเขาเองเนี่ยหลักการทำงานของดิฉันก็คือทำให้เขาดูก่อนตอนแรก เข้าไปหาเขาเขาปฏิเสธเลยค่ะเขาบอกเลยว่าใครจะใช้กิฟฟารีนไม่มีใครใช้หรอกแถวเนี้ยนะคะแต่พอหลังจากที่เข้าไปคุยสักระยะหนึ่งหนึ่งสัปดาห์ผ่านไปเขาบอกว่าอืมจริงๆแล้วมันก็ไม่ใช่เรื่องยากเนาะเพราะว่าจริงๆแค่เปลี่ยนที่ซื้อเงินจำนวนเดิมที่บ้านเราจะต้องจ่ายก็มาเปลี่ยนร้านจ่ายจ่ายในชื่อของเราร้านของเราสินค้าของเราแล้วสินค้าก็ดีด้วยนะคะพอหลังจากนั้นเนี่ยเขาก็ทำตามนะคะแล้วก็ถ่ายทอดลงไปในองค์กรก็เลยส่งผลให้เขาเนี่ยประสบความสำเร็จนะคะแล้วตอนนี้แฟนตาติกปักกิ่งเนี่ยที่โคราช downline ใต้ตัวดิฉันก็ไปทั้งหมดสี่รหัสด้วยกันนะคะ เนี่ยค่ะคือสิ่งที่ที่ที่ จริงๆแล้วเนี่ยหลายคนอาจจะคิดแทนนะคะที่นู่นน่ะอากาศดีมากต้นไม้เยอะค่ะแต่เครื่องฟอกอากาศเนี่ยขายดีเป็นอันดับหนึ่งเลย รวมถึงเครื่องกรองน้ำด้วยเพราะแถวนั้นทั้งหมู่บ้านดื่มน้ำฝน นะคะเพราะฉะนั้นเครื่องกรองน้ำนี่จะขายดีมากรวมทั้งสินค้าอื่นๆเพราะว่าที่นั่นคนสุขภาพไม่ค่อยดีเป็นโรคกันเยอะมากแล้วเราไปนำเสนอสิ่งดีๆตรงนี้ให้เขาให้เขาได้รู้จักว่าผลิตภัณฑ์ของเราเนี่ยมันช่วยนะคะมันช่วยทำให้สุขภาพเขาดีขึ้นมันทำให้เขาเนี่ยมีคุณภาพชีวิตที่ดีขึ้นเนี่ยสิ่งหนึ่งเลยเขาก็เขาก็เชื่อและศรัทธาในสิ่งที่เราทำเชื่อและศรัทธาในบริษัทกิฟฟารีนเชื่อและศรัทธาในสินค้าของกิฟฟารีนนะคะบอกเลยว่าพวกอาหารเสริมเนี่ยที่ที่นู่นจะขายดีมากจะออกดีมากเพราะว่าใช้แล้วเขาก็ประสบความสำเร็จเพราะว่าโรคของเขานะคะหลายๆคนที่เป็นโรคตับเป็นโรคความดันอะไรอย่างเงี้ยนะคะพอรับประทานแล้วเนี่ยเขาก็จะรู้สึกว่าเขาดีขึ้นนะคะเพราะฉะนั้นงานกิฟฟารีนสรุปโดยรวมเนี่ยดิฉันเองอยากจะบอกว่ามันก็เหมือนกับเรากำลังพูดสิ่งดีๆแล้วก็ความจริงให้กับเขาฟังให้กับเขารู้การที่เขาจะตัดสินใจหรือไม่ตัดสินใจเขาจะรับหรือไม่รับมันอยู่ที่ตัวเขาเรามีหน้าที่คือเรานำเสนอเราพูดในสิ่งที่ดีเราพูดในความจริงของกิฟฟารีนเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยนะคะให้เราตั้งใจทำในสิ่งที่เราทำให้ดีที่สุดนะคะแล้วผลตอบกลับมาก็จะโอเคตอนนี้ทางโคราชก็จะขยายไปตรงปุ๋ยแล้วค่ะเพราะว่าเกษตรกรก็เยอะมากนะคะตอนนี้ก็ อาจารย์เกษตรก็ไป ประชุมนะคะการสัมมนาดิฉันกำลังจะบอกว่า หลายๆคนอาจจะเบื่อการสัมมนาหรือหลายๆคนในที่นี้ดิฉันเชื่อว่าไม่เบื่อการสัมมนาหรอกเพราะว่ามานั่งสัมมนากันตรงนี้เนี่ยนะคะไม่ว่าจะฝนตกน้ำท่วมยังไงก็ยังมาแต่เราจะเจอ downline ของเราในองค์กรที่ไม่ชอบประชุมไม่ชอบสัมมนาใช่ไหมคะ ยังไงก็ลองไปเล่าหรือลองไปบอกกับเขาว่าที่ประชุมและสัมมนาเนี่ยนะคะจะเป็นแหล่งเรียนรู้ที่เราจะได้รู้เรื่องราวของบริษัทเราจะได้รู้เรื่องราวความเป็นมาของสินค้าเรื่องราวของผลประโยชน์ของเขานะคะแต่ถ้ามันมีข้อแม้จริงๆว่าไม่มาเนี่ยก็ลองดูสิคะลองเอาที่ประชุมหรือสัมมนาเนี่ยเอาไปให้เขาไปจัดประชุมกลุ่มย่อยที่บ้านเขานะคะก็ลองลองดูเพราะว่าในธุรกิจกิฟฟารีนเนี่ยมันสามารถเติมเต็มให้กันได้มันเติมเต็มในสิ่งที่ขาดได้เขาไม่มาเราก็ไปหาเขาอะไรอย่างนี้นะคะการสัมมนาเนี่ยทุกรูปแบบสำหรับตัวดิฉันเองเนี่ยจะเริ่มต้นโดยการที่ดิฉันเนี่ยจะเข้าก่อนจะเข้าไปประชุมเข้าไปสัมมนาก่อนและหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมาถ่ายทอดในองค์กรนะคะมาถ่ายทอดด้วยความตื่นเต้นถ่ายทอดด้วยความตั้งใจแล้วหลังจากนั้นเนี่ยหลายๆคนก็จะมีคนตามเรามาค่ะก็จะมีหลายๆคนที่ตั้งใจฟังเราก็จะตามเรามาประชุมแล้วก็สัมมนาด้วยแล้วในที่ประชุมสัมมนาเนี่ยนะคะก็จะทำให้บรรยากาศในองค์กรของเราตื่นเต้นนะคะเอา downline ของเราไปฟังคนอื่นบ้างบางทีฟังเสียงเราบ่อยๆก็เหมือนลูกนั่นแหละค่ะปลุกเช้าๆได้ยินเสียงแม่ตลอดก็ไม่ค่อยอยากจะตื่นนะคะหรือเราทำเสียงเหมือนเดิมปลุกเหมือนเดิมก็ไม่ค่อยจะตื่นแต่ถ้าเราทำเสียงเข้มขึ้นเขาก็จะรู้สึกว่าเออมันผิดปกตินะคะก็จะทำให้เขาตื่นตัวหรือว่ากระตุ้นแรงบันดาลใจได้มากขึ้นนะคะถ้ายังไงกับ downline กับลูกก็ไม่ต่างกันหรอกค่ะนะคะเพราะว่าเขาเนี่ยพอหลังจากที่ สมัครเป็นสมาชิกต่อจากเราหรือเป็น downline ของเราแล้วสายสัมพันธ์ความเป็นแม่ลูกหรือ upline downline มันก็จะอยู่ตลอดไปนะคะถ้าเราดูแลเขาอย่างดีชวนเขาดูแลเขาดูแลดูแลและให้ความรู้ความสามารถกับเขาเนี่ยนะคะเขาเองเขาก็จะอยู่กับเราตลอดไปนะคะ ทีนี้เวลาทำงานเนี่ยเมื่อสักครู่ได้ถามไปแล้วว่าเจออุปสรรคแล้วก็ปัญหาไหมวิธีการแก้ปัญหาสำหรับเรานะคะเราจะใช้อย่างนี้ค่ะแยกปัญหาก่อน ทุกคนมีปัญหาหมดหลายหลายคนหาทางออกของปัญหาไม่ได้เพราะว่าเอาไปรวมกันทั้งหมดเลยมันเหมือนเชือกนะคะถ้าหลายๆเส้นรวมกันมันก็จะรวมมันก็จะยุ่งมากเลยจะจะแก้ไม่ได้นะคะปัญหาเราก็จะแก้ไม่ได้เพราะว่าทุกอย่างมันเยอะมากไหนจะหนี้สินนู่นนี่นั่นอะไรเยอะมากอย่างเงี้ยยังไงก็ค่อยๆแยกเพราะตอนที่ตอนที่ดิฉันเองเข้ามาในธุรกิจกิฟฟารีนก็มีปัญหานะคะเจออุปสรรคเจอปัญหาเหมือนกันแต่ดิฉันก็เอาปัญหานั้นมาแยกแล้วก็ค่อยๆแก้ไปทีละอย่างแก้ไปทีละอย่างอะไรที่เร่งด่วนก็เริ่มต้นก่อนแก้ก่อนนะคะส่วนใหญ่ปัญหาที่เราเจอก็ไม่มากค่ะไม่เยอะเลยก็จะมีปัญหากับตัวเองนะคะมีไหมคะปัญหากับตัวเองเนี่ย มีนะคะ <laughs> เยอะมากด้วยนะคะเพราะว่าแก้กันไม่ได้เลยปัญหาครอบครัวมีไหมคะ วันนี้เนี่ยหลายๆคนอาจจะมีนะคะสามีไม่เห็นด้วยภรรยาไม่เห็นด้วยนะคะยังไงก็อย่าลืมนะคะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยทีมของเราหรือคนที่น่าจะเห็นด้วยหรือ ให้ความร่วมมือกับเราน่าจะเป็นคนข้างตัวเรานั่นแหละลองกลับไปคุยกับเขานะคะก็ลองไปเล่าเรื่องราวดีๆตรงนี้ให้เขาฟังแล้วก็อาจจะถามเขาก็ได้ว่าจริงๆแล้วเนี่ยความความเข้าใจของเขาเกี่ยวกับกิฟฟารีนเนี่ยเขาเข้าใจว่ากิฟฟารีนเป็นยังไง เพราะว่าวันนี้เราทำกิฟฟารีนเนี่ยทุกคนดิฉันเชื่อว่ามีความมุ่งมั่นมีความตั้งใจอยากจะประสบความสำเร็จอยากจะให้คนที่เรารักมีความเป็นอยู่ที่ดีขึ้นอยากทำให้คุณภาพชีวิตของครอบครัวที่ดีขึ้นที่ต้องข้ามน้ำข้ามฝนมานั่งฟังประชุมอยู่เนี่ยก็คือตั้งใจจริงๆนะถ้าคนธรรมดาทั่วๆไปเขาก็ไม่มากันหรอกเขานอนดูละครอยู่ที่บ้านแล้วแต่เราเนี่ยเป็นคนที่มีความมุ่งมั่นที่จะทำให้ครอบครัวเรามีความสุขจริงๆเราถึงมาวันนี้จริงไหมคะเพราะฉะนั้นเราเอาความรู้สึกตรงนั้นกลับไปเล่าให้คนข้างๆตัวเราที่เขาไม่เห็นด้วยให้เขาฟังสิคะว่ามันมีข้อเสียตรงไหนเนี่ยจะทำแบบเนี้ยไปฟังแล้วมันมีรายได้เพิ่มทำให้คุณภาพชีวิตของคุณของครอบครัวของลูกเราเนี่ยดีขึ้นแล้วมันผิดตรงไหน นะคะหรือว่าถ้าไม่เชื่อว่ามันเป็นไปอย่างนั้นหรือเป็นแบบที่เราเล่าจริงก็เชิญเขาเข้ามาด้วยชวนเขามาประชุมด้วยแต่ถ้าเขาไม่มาเราก็ลองบอกเขาสิคะว่าถ้าไม่มาเนี่ยก็อย่าห้ามแล้วกันเพราะว่าสิ่งที่จะทำเนี่ยสิ่งที่เราทำอยู่ณปัจจุบันเนี้ยคือเราต้องการให้คุณภาพชีวิตของครอบครัวเราดีขึ้นอย่างนี้กลับไปคุยกับเขาได้ไหมคะ ได้เนาะทำไมเบาจังเลยได้ไหมคะ <laughs> โอเคนะคะปัญหาที่ทำงานมีไหมคะ มีนะคะที่ทำงานเนี่ยดิฉันจะประทับใจคำพูดของคุณหมออยู่ประโยคนึงคุณหมอจะบอกว่าเวลาทำกิฟฟารีนเนี่ยให้ทำหลังเลิกงานหรือเวลาว่างๆนะคะเสาร์อาทิตย์วันหยุดอะไรเงี้ยอย่าไปเบียดบังเวลางานค่ะเพราะว่าวันนี้เนี่ยเจ้านายก็จะเพ่งเล็งลูกน้องก็จะไม่นับถือนะคะถ้าเป็นไปได้ปัญหาเรื่องงานเนี่ยก็แยกเวลาให้ออกส่วนใหญ่ถ้ามีปัญหาเรื่องงานถ้าเป็นที่ทำงานน่ะนะคะในเรื่องงานในตรงนี้ดิฉันก็คือหมายถึงคนที่มีงานประจำแล้วก็ในที่ทำงานเนี่ยก็ลองทำอย่างที่ดิฉันบอกหรือคุณหมอบอกนะคะดิฉันเชื่อว่ายังไงเสียก็ไม่มีใครว่าเราได้แน่นอนนะคะส่วนอีกเรื่องนึงก็คือปัญหาในกิฟฟารีนปัญหาในกิฟฟารีนนี่เจออยู่ไม่กี่ข้อใช่ไหมคะดิฉันมากว่าทำมากว่าสิบปีเนี่ยก็เจออยู่ไม่กี่ข้อไม่มีตังค์พูดไม่เป็นขายไม่เป็นชวนคนไม่เก่งอะไรประมาณนี้ใช่ไหมคะยังเจอกันอยู่ไหมคะ เจอค่ะก็ปัญหาเดิมๆซ้ำๆนะคะส่วนใหญ่ก็ค่อยๆแก้ไปทีละเปาะนั่นแหละค่ะถ้าขายไม่เป็นก็ซื้อเป็นไหมคะ เออซื้อเป็นก็ทำได้แล้วค่ะพูดไม่เก่งแล้วพูดในเรื่องที่รู้ได้ไหมคะ ได้ก็ทำได้แล้วค่ะนะคะพูดไม่พูดไม่เป็นนี่ไม่ได้หมายความว่าเป็นใบ้ใช่ไหมคะ เออ <laughs> นะคะถ้าสมมติว่าพูดไม่เป็นในความรู้สึกอาจจะเป็นไปได้ที่เขายังไม่มีข้อมูลเขาก็เลยไม่ไม่กล้าที่จะพูดหรือเขาไม่มีความมั่นใจนะคะไม่มีความรู้ตรงนี้เขาก็เลยไม่กล้าพูดนะคะก็ลองค่อยๆแก้ปัญหานะคะพอแยกปัญหาเสร็จแล้วเนี่ยก็ มันเราจะทำงานอยู่บนปัญหาได้แล้วก็จะก้าวข้ามผ่านปัญหานั้นๆไปได้อย่างมีความสุขนะคะ วันนี้นะคะดิฉันกำลังจะบอกว่าที่ดิฉันขึ้นมาอยู่ในตำแหน่ง แกรนด์พาราไดซ์ได้เนี่ยนะคะคงจะมีอยู่สิ่งหนึ่งที่ดิฉันทำอย่างต่อเนื่องก็คือความสม่ำเสมอนะคะความสม่ำเสมอเนี่ยดิฉันชอบอยากดูรายการทีวีที่เขาบอกว่าสามร้อยหกสิบองศาเคยเคยดูใช่ไหมคะแต่ดิฉันอาจจะทำไม่เหมือนพิธีกรนะคะสามร้อยหกสิบองศานั่นหมายความว่าเราจะตั้งรับอยู่ตลอดเวลา นะคะวันนี้เนี่ยเราพร้อมนะคะถ้าเราพร้อมสามร้อยหกสิบองศาหมายความว่าเราพร้อมเราเต็มร้อยวันนี้ downline อาจจะไม่พร้อมถ้าเราพร้อม downline ไม่พร้อมไม่เป็นไรแต่ถ้าเราไม่พร้อม downline พร้อมเป็นไงคะ แย่เลยถ้าเราพร้อมเสมอเนี่ย downline จะพร้อมหรือไม่พร้อมเราโอเคไหมคะโอเคนะคะเพราะฉะนั้นวันนี้เนี่ยความสม่ำเสมอเนี่ยเป็นปัจจัยสำคัญเป็นปัจจัยสำคัญของความสำเร็จนะคะดิฉันเชื่อว่าวันนี้ถ้าทุกท่านสม่ำเสมอนะคะทำงานอย่างต่อเนื่องมีการวางแผนที่ดีแล้วลงมือทำอย่างต่อเนื่องดิฉันเชื่อว่าความสำเร็จอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อมทุกท่านแน่นอนนะคะความล้มเหลวก็จะอยู่ใกล้ๆกันจะมีเส้นบางๆแบ่งไว้นะคะจะมีเส้นบางๆแบ่งไว้ระหว่างความล้มเหลวกับความสำเร็จวันนี้หลายคนอาจจะเจอคำปฏิเสธครั้งแล้วครั้งเล่าครั้งแล้วครั้งเล่าดิฉันเชื่อว่านะคะในคำปฏิเสธจะไม่ร้อยเปอร์เซ็นต์หรอกค่ะหมายความว่าจะไม่มีคนหนึ่งร้อยคนที่เราไปชวนแล้วปฏิเสธเราทั้งร้อยคนทุกท่านว่าจริงไหมคะ จริงนะคะยังไงก็จะมีคนที่มีความคิดเหมือนเราหรือรอที่จะให้เราไปเปิดโอกาสอยู่ในหนึ่งร้อยคนนั้นสิ่งที่ดิฉันได้รับกับจากกิฟฟารีนเนี่ยมากมายมากมายเหลือเกินนะคะต้องบอกว่าจากวันนั้นวันแรกที่คุยกันว่าอยากมีรายได้แค่เดือนละ สองหมื่น เนี่ยมันไม่ใช่ณวันนี้ณปัจจุบันเนี่ยได้เยอะกว่านั้นเป็นหลายสิบเท่านะคะโบนัสทุกเดือนเงินทองตรงนั้นเนี่ยได้รับมากมายอยู่แล้วแต่สิ่งหนึ่งนะคะที่ดิฉันจะเรียนให้ทุกท่านทราบก็คือ สิ่งที่ดิฉันเองได้รับจากธุรกิจกิฟฟารีนคือคำว่าความสุข คำนี้เนี่ยไม่ได้แบ่งปันให้กันได้ แต่พอหลังจากที่ทำธุรกิจกิฟฟารีนแล้วดิฉันสามารถแบ่งปันความสุขให้กับองค์กรให้กับคนอื่นคนรอบข้างได้ ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องธรรมดานะคะ วันนี้ถ้าดิฉันยังทำธุรกิจเดิมเป็นเจ้าของธุรกิจเดิมดิฉันจะไม่สามารถที่จะแบ่งความสุขให้กับใครได้เลยนะคะจริงๆบางทีดิฉันเองเนี่ยก็ดูข่าวสังคมข่าวนู่นนี่นั่นในทีวีในหนังสือพิมพ์หรือสื่อต่างๆเนี่ยบางทีดูแล้วเนี่ยก็เศร้าใจเหมือนกันเพราะว่ามีเหตุการณ์อะไรเยอะแยะวุ่นวายในสังคมเยอะมากแต่สิ่งหนึ่งทุกท่านในห้องนี้ดิฉันเชื่อนะคะว่า ทุกคนเนี่ยเป็นกลไกนะคะแล้วก็เป็นฟันเฟืองเล็กๆที่จะจรรโลงเอาสิ่งดีๆของกิฟฟารีนความจริงของกิฟฟารีนเนี่ยไปเผื่อแผ่ในองค์กรของท่านนั่นจะทำให้สังคมมีความสุขจริงไหมคะขอเสียงปรบมือดังๆให้กับทุกท่านเลยค่ะ